ดอกเบี้ย การคิดดอกเบี้ยในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปี สวัสดีค่ะน้องๆ จำที่พายคุยกับคุณแม่เรื่องการคิดดอกเบี้ยในเวลาหนึ่งปีได้ไหมคะ น้องๆสงสัยไหมคะว่าการคิดดอกเบี้ยในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีทำได้อย่างไร วันนี้พายกับคุณแม่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะเราไปพบพายกับคุณแม่กันเลยค่ะ
คุณแม่ครับ ผมเลือกไม่ถูกเลยว่า จะฝากเงินกับธนาคารแบบออมทรัพย์ หรือแบบฝากประจำดีครับ
ก่อนอื่นพายลองทบทวนเรื่องการฝากเงินกับธนาคารก่อนสิลูก
ได้ครับ ผมจะเริ่มที่คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการฝากหรือกู้ยืมเงินเลยนะครับ เงินต้น หมายถึงจำนวนเงินที่นำไปฝากธนาคาร หรือจำนวนเงินที่ขอกู้ยืม โดยไม่รวมดอกเบี้ย ดอกเบี้ย หมายถึงจำนวนเงินที่เป็นผลประโยชน์ตอบแทนแก่ผู้ฝาก หรือเจ้าของเงินต้น โดยจะคิดดอกเบี้ยตามจำนวนเงินต้น อัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาที่ฝากหรือกู้ยืม อัตราดอกเบี้ยเป็นข้อกำหนดในการคิดดอกเบี้ย ซึ่งกำหนดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ โดยคิดเทียบจากเงินต้น หนึ่งร้อย บาท ในระยะเวลา หนึ่ง ปี เงินรวม หมายถึง เงินต้น รวมกับดอกเบี้ยครับ
ในบางครั้งอัตราดอกเบี้ยในเวลาหนึ่งปีอาจละเว้นคำว่าต่อปีก็ได้นะจ๊ะ
สำหรับการฝากเงินกับธนาคารนั้นมีสองประเภทครับ คือ หนึ่ง การฝากแบบสะสมทรัพย์หรือออมทรัพย์ โดยการฝากแบบสะสมทรัพย์หรือออมทรัพย์นั้น ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้ผู้ฝากเป็นรายวัน สอง การฝากประจำ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้เมื่อฝากครบตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดครับ
ใช่แล้วจ้ะ งั้นแม่ถามพายหน่อยนะลูกว่าถ้าพายฝากเงินกับธนาคารแล้วพายคิดที่จะถอนเงินออกมาใช้บ้างไหมจ๊ะ
ผมคิดว่าอาจจะถอนครับ
ถ้าอย่างนั้นพายก็ฝากแบบออมทรัพย์หรือสะสมทรัพย์สิลูกถึงแม้ว่าพายจะถอนเงินออกมาพายก็จะได้ดอกเบี้ยตามจำนวนวันที่ฝากด้วย
แล้วธนาคารจะมีวิธีคิดดอกเบี้ยยังไงเหรอครับ
ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้ตามเงินต้นและจำนวนวันจ้ะโดยกำหนดให้หนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวันจ้ะ เรามาลองดูตัวอย่างวิธีคิดกันจ้ะ ถ้าพายมีเงินออม สองพัน บาท แล้วต้องการนำไปฝากธนาคาร ธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ ต่อปี เมื่อฝากครบ สองร้อยเก้าสิบสอง วัน พายไปถอนเงินคืนทั้งหมด พายจะได้เงินรวมเท่าใด สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ พายมีเงินออม สองพัน บาท และธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ ต่อปี เมื่อฝากครบ สองร้อยเก้าสิบสอง วัน พายไปถอนเงินคืนทั้งหมด สิ่งที่โจทย์ถามคือ พายจะได้เงินรวมเท่าใด หาคำตอบทำได้โดยหาดอกเบี้ยในเวลา หนึ่ง ปี หรือ สามร้อยหกสิบห้า วันก่อน แล้วจึงหาดอกเบี้ยในเวลา สองร้อยเก้าสิบสอง วันจ้ะ วิธีทำ อัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าศูนย์ ต่อปี หมายความว่า ถ้าฝากเงิน หนึ่งร้อย บาทในเวลา หนึ่ง ปี ธนาคารจะให้ดอกเบี้ย สองบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าฝากเงิน สองพัน บาทในเวลา หนึ่ง ปี ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเท่ากับ สองพัน คูณ สองจุดห้าศูนย์ หารด้วย หนึ่งร้อย ซึ่งเท่ากับ ห้าสิบ บาท ดังนั้น พายจะได้ดอกเบี้ย ห้าสิบ บาท จากนั้นนำดอกเบี้ยใน หนึ่ง ปี มาหาดอกเบี้ยใน สองร้อยเก้าสิบสอง วัน ได้ดังนี้ ฝากเงินเป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน พายได้ดอกเบี้ย ห้าสิบ บาท ถ้าฝากเงินเป็นเวลา สองร้อยเก้าสิบสอง วัน พายได้ดอกเบี้ยเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสอง คูณ ห้าสิบ หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งเท่ากับ สี่สิบ บาท ดังนั้นพายจะได้เงินรวมเท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ย คือ สองพัน บวก สี่สิบ บาท เท่ากับ สองพันสี่สิบ บาทจ้า คำตอบที่ได้คือพายจะได้เงินรวม สองพันสี่สิบ บาท ลองดูตัวอย่างถัดไปนะจ๊ะ พ่อค้ากู้เงินธนาคาร สองหมื่น บาท ธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อปี ถ้าพ่อค้ากู้เงินธนาคารเป็นเวลา หก เดือน พ่อค้าจะต้องนำเงินไปชำระทั้งหมดเท่าใด สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ พ่อค้ากู้เงินธนาคาร สองหมื่น บาท และธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อปี สิ่งที่โจทย์ถามคือ ถ้าพ่อค้ากู้เงินธนาคารเป็นเวลา หก เดือน พ่อค้าจะต้องนำเงินไปชำระทั้งหมดเท่าใด หาคำตอบทำได้โดย หาดอกเบี้ยในเวลา หนึ่ง ปี หรือ สิบสอง เดือนก่อน แล้วจึงหาดอกเบี้ยในเวลา หก เดือน วิธีทำอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อปี หมายความว่า ถ้ากู้เงิน หนึ่งร้อย บาทในเวลา หนึ่ง ปี เสียดอกเบี้ย สิบ บาท ถ้ากู้เงิน สองหมื่น บาทในเวลา หนึ่ง ปี เสียดอกเบี้ยเท่ากับ สองหมื่น คูณ สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สองพัน บาท ดังนั้นถ้ากู้เงินเป็นเวลา หนึ่ง ปี หรือ สิบสอง เดือน พ่อค้าจะเสียดอกเบี้ย หนึ่งพัน บาท ถ้ากู้เงินเป็นเวลา หก เดือน จะเสียดอกเบี้ยเท่ากับ หก คูณ สองพัน หารด้วย สิบสอง ซึ่งเท่ากับ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ดังนั้นพ่อค้าต้องชำระเงินทั้งหมดเท่ากับ เงินต้นบวกดอกเบี้ย เท่ากับ สองหมื่น บวก หนึ่งพัน ซึ่งเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท คำตอบที่ได้คือ พ่อค้าต้องชำระเงินทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน บาทจ้า ตัวอย่างถัดไป พายลองคิดเองนะจ๊ะ กนกพรฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาท ธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปี เมื่อฝากครบ เจ็ดสิบสาม วัน กนกพรไปถอนเงินคืนทั้งหมด กนกพรจะได้เงินรวมเท่าใด
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือกนกพรฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาท และธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปี เมื่อฝากครบ เจ็ดสิบสาม วัน กนกพรไปถอนเงินคืนทั้งหมด สิ่งที่โจทย์ถามคือกนกพรจะได้เงินรวมเท่าใด วิธีทำ หาดอกเบี้ยในเวลา หนึ่ง ปีก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบหาดอกเบี้ยในเวลา เจ็ดสิบสาม วันครับ อัตราดอกเบี้ย สอง ต่อปี หมายความว่าถ้าฝากเงิน หนึ่งร้อย บาทในเวลา หนึ่ง ปี ธนาคารจะให้ดอกเบี้ย สอง บาท ถ้าฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเวลา หนึ่ง ปี ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณเศษสองส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งเท่ากับ สองร้อย บาท ดังนั้นกนกพรจะได้ดอกเบี้ย สองร้อย บาท จากนั้นนำดอกเบี้ยใน หนึ่ง ปี มาหาดอกเบี้ยใน เจ็ดสิบสาม วันได้ดังนี้ครับ ฝากเงินเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน กนกพรได้ดอกเบี้ย สองร้อย บาท ถ้าฝากเงินเวลา เจ็ดสิบสาม วัน กนกพรได้ดอกเบี้ยเท่ากับ เจ็ดสิบสาม คูณเศษสองร้อย ส่วน สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งเท่ากับ สี่สิบ บาท ดังนั้นกนกพรจะได้เงินรวมเท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ย คือ หนึ่งหมื่น บวก สี่สิบ บาท เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่สิบ บาทครับ คำตอบที่ได้คือกนกพรจะได้เงินรวม หนึ่งหมื่นสี่สิบ บาท
การฝากเงินกับธนาคารนั้นมีสองประเภทครับ หนึ่ง การฝากแบบสะสมทรัพย์หรือออมทรัพย์ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้ผู้ฝากเป็นรายวัน สอง การฝากประจำ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้เมื่อฝากครบตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดครับ
ใช่แล้วจ้ะ และเราสามารถหาดอกเบี้ยในเวลาน้อยกว่า หนึ่ง ปีได้โดย หาดอกเบี้ยในเวลา หนึ่ง ปีก่อน จากนั้นนำดอกเบี้ยที่หาได้มาเปรียบเทียบกับเวลาที่กำหนด โดยต้องไม่ลืมนะจ๊ะ ว่าเราจะเปรียบเทียบได้ก็ต่อเมื่อ เวลาที่เราเปรียบเทียบเป็นหน่วยเดียวกัน กำหนดให้ หนึ่ง ปีเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือนจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ การคิดดอกเบี้ยในเวลาที่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และเพื่อนๆสามารถนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมกับคุณแม่ลาเพื่อนๆเลยนะครับ สวัสดีครับ